สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาในชุดของสายเติมนั่นเองนะครับ ตามที่น้องๆคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็กดไลค์กันเยอะซะเหลือเกิน ผมก็เลยมาจัดให้เลยนะครับ แต่วันนี้มาพิเศษหน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่หัวแมลงสาบหรือว่าหัวบาบันมานะครับ แต่เป็นหัวขาวนะครับ แล้วก็เป็นผ้าปิดปากอีโวที่แพงที่สุดนะครับ ส่วนหน้าก็จะเป็นของสายไฮไลท์นั่นเองนะครับ หน้าปีศาจนั่นเอง แล้วก็เป็นก้ามทองนะครับ แล้วก็ส่วนกางเกงจะเป็นกางเกงปีกนกแดงนะครับ อันนี้ก็สายไฮไลท์รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีปีกนกสีฟ้าแต่วันนี้ใส่ปีกนกแดง ส่วนใหญ่เขาก็จะฮิตทั้งสองกางเกงเลยนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเลือกใช้เนาะ แล้วก็เป็นรองเท้าสายไฮไลท์ <laughs> รองเท้า เดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างนี่คือจะเป็นสายไฮไลท์ทั้งหมดไม่ได้นะ ก็คือแบบรองเท้าไซตามะนะครับ คนที่ใส่กัน เออ วันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นยางมะตอยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้ว ชื่อว่าเจเล่บิวตี้นะครับ ส่วนหน้าทางที่ผมจะไปในวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยกันนะครับ เปลี่ยนหนึ่งท่านะครับ นั่นก็คือท่าให้หัวใจนั่นเอง โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ถ้าเพื่อนพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยก่อนไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับมาครับตอนนี้ผมก็เข้าอยู่ในโซนฟรีสไตล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพากระเป๋าไปด้วยดีกว่า กระเป๋าของซีซั่นหนึ่งนะครับ แน่นอนกระเป๋าสุดที่ love สุดที่รักของใครหลายๆคนน่าจะเป็นลูกรักของใครหลายๆคน เพราะว่ากระเป๋านี้มันมัน rare อะเออแล้วคนก็ใช้เยอะ แล้วก็กระเป๋ามันดูเรียบๆน่ารักน่ารักอุ้ยห้องนี้สายเติมเยอะเนี่ยมีผู้หญิงสายเติมด้วย โอ้โหตาร้องไห้ สุดยอดเดี๋ยวผมโชว์ท่าเลยดีกว่า ห้องนี้สายเติมเยอะอะโชว์ของของมีมันต้องแอคเอาท่าแรกเลยนะครับ เอ เค มังกร นี่ โชว์ เอ เค มังกรก่อนเลย แล้วต่อด้วยสกาเลยไหม ต่อด้วยสกาเลย เฮ้ย เราเหมือนมีหนุ่มเข้ามาข้างหน้าผมแล้วนี่ เฮ้ย โชว์เหมือนกันน่ะ ของมีมันต้องแอค
ใช่ใช่
ท่าไหนอะท่านี้ปะนี่ไง ท่านี้ เอ็ม พี เขามี เอ็ม พี ผมไม่มีดิ เสียใจเลยแบบนี้ไม่มี มีแค่นี้เองอ่ะ เหมือนตึงอ่ะ ก็พอตัว ก็พัด <laughs> พิมพ์ผิดขออภัยครับ นี่ ก็พัด เจอท่าเจอท่าเฮ้ย ข้างๆมีสายไฮไลท์ครับ ไม่ได้เก่ง เจ ปักธง เฮ้ย มีตีไก่นี่หว่า เอาตีไก่มาได้ เฮ้ยตีจริง เดี๋ยว เมื่อกี้ยังบอกไม่ตึงอยู่เลย เฮ้ย มันมีคนมาหัวเราะด้วย เฮ้ย ทำคลิปปะเนี่ย ไม่ได้ทำ เอาคิดว่าผมทำคลิปแน่เลย แต่ก็ทำจริงๆนั่นแหละ โดนของจริงเข้าแล้ว เรามีท่า เอฟ ซี เลยครับพี่ โอ้ เอฟ ซี เลยเหรอ ตึงอ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครพิมพ์อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นนะไอ้เสื้อขาวอ่ะ พิมพ์อะไรอ่ะนิสัยไม่ดีเลย นี่โอ้ยเขามีท่านี้ด้วยว่ะ ท่าท่า assassin หรือเปล่าที่ X กับ Free Fire เดี๋ยวนี้ก็ทีมไทยได้แชมป์นะครับที่ไปแข่งสิงคโปร์ปะเก่งมากครับขอบคุณครับนี่ให้หัวใจผมเนี่ยเฮ้ยผมเอาท่าให้หัวใจมาด้วยนะกลับมาให้สาวโดยเฉพาะเนี่ย เฮ้ยแต่คนนั้น เหมือนเขาจะจีบกันละที่ผมไปส่องสาวคนนั้นนี่เขาอยากแอคข้างๆผมอ่ะผมปักธง เอสเอเขาตึงอ่ะแอคสองคนอ่ะ นี่นะเฮ้ยมีคนกดท่ารวมด้วย แต่ท่าใหม่ที่ได้ที่ไทยได้แชมป์อ่ะผมยังไม่ได้เอามาใช้เลยนะก็น่าจะเป็นกิจกรรมของ Free Fire จัดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนไปดูทีมไทยของเราแข่งผมก็กดรับไปแล้วแหละ ผมไม่ได้เอามาใช้เฉยผมมาใช้พวกท่าแบบนี้ไงเนี่ยท่าปืนแล้วก็ท่าตีไก่ท่าให้หัวใจอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีท่าปักธงโอเคครับห้องนี้เหมือนคนเริ่มออกกันแล้วเดี๋ยวผมไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เข้าไปอยู่หน้าโซนแล้วนะครับตอนนี้สิบแปดคนในห้องด้วยกันโอ้โหแล้วเหมือนแบบเหมือนเข้ามาแล้วแบบไม่ได้อยู่หน้าโทรศัพท์กันน่ะยืนเหม่อกันเฉยๆอ่ะเฮ้ยเจอสายเติมสาวเจอสาวสายเติมอ่ะเฮ้ย หรือว่าจะ สักพักหนึ่งแฟนผมครับแฟน ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยคนนี้ก็สายเติมเหมือนกันนะให้หัวใจเลยดีกว่า เจ เฮ้ยแต่แต่งตัวคล้ายๆกันเลยเว้ยแต่งตัวเหมือนกันเลยแต่งตัวเหมือนกันเลย แต่งตัวมากับผมเลยอ่ะอย่าบอกนะว่านี่แฟนเขา แล้วไงอ่ะ น่าจะเป็นเนื้อคู่กันปะเนื้อคู่แล้วปะ เออเนื้อคู่แล้วปะจังหวะนี้ เฮ้ยมันขำว่ะใครมันขำวะ โหกำลังจีบสาวเลย มีแฟนแล้วอ๋อเขามีแฟนแล้วนะครับ โอเคเขามีแฟนแล้วจบเลย อย่ามโนไปเองฮะ โอเคโอเคผมแค่มาจีบไม่เฉยเพราะว่าผมมัน ก็แค่หยอก โอ้โห โอเคโอเคไม่ยุ่งด้วยก็ได้ ปักธงก่อนนี่ เอ็นเจ เฮ้ยผมผมมีท่าอะไรวะอ๋อผมตั้งท่าลูกซองไว้รัวๆเลย นี่ เฮ้ยเฮ้ยเขาเขามาดูอ่ะเขามาดูอ่ะ น่ารำคาญ เหมือนไอดีตัวเอง เหมือนไอดีตัวเองก็ไอดีผมไปแหละ ก็ไอดีผม <laughs> จะบอกนะบอกบอกเช่ามาอีก นี่ดูท่าหน่อย ก็ดี โอ้โห แรงอ่ะ นี่ปักธงรัวๆ นี่ปักธงรัวๆ เทให้ตายแล้วก็ไม่ชอบ <laughs> คนที่ใช่อ่ะไม่จำเป็นต้องพยายามครับโอ้ครับ <laughs> คน ที่ใช่ ไม่ต้อง พยายามนี่ นี่คำคม <laughs> เฮ้ยมีเพื่อนมาให้กำลังใจมีคนมาให้กำลังใจอ่ะ มีคนมาให้กำลังใจผมเฉยเลยว่ะห้องนี้เหลือแปดคนแล้วนะไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่ายางมาตอยอกหักเฉย ไปครับทุกคน มาครับทุกคนเข้ามาอยู่ในโซนฟรีสไตล์เดี๋ยวผมเอากระเป๋าซีซั่นหนึ่งไปได้ดีกว่าเดี๋ยวลืมเนาะเพราะว่าชอบลืมไง เข้ามาทีไรลืมทุกที แล้วเข้าไปแบบลืมๆมาแหละหูห้องนี้คนสายเติมเยอะเนี่ย คนนี้ก็สายเติม นี่มีโชว์ท่าใหม่กันเนี่ย เฮ้ยเอามีสาวมาย่อให้ ขอเล่นฟอร์เรนเฮ้ยคนละเกมแล้วน้อง แม่ ดีครับ นี่มีสายฟรีมีสาวสายฟรีมาทักผมว่ะเฮ้ยมีท่าใหม่ได้วยเหรอเขากดพร้อมกันเหรอไม่ใช่ไหมไม่ใช่นะก็คือเขากดเล่นๆนั่นแหละ นี่โชว์ท่ากันโชว์ท่ากันแอคท่าหน่อยละกัน ของมีมันต้องแอค
ใช่ใช่
ท่าอะไรบ้างอะ แอคเพื่อ <laughs> ของมี ของมีมันก็ต้องแอคดิเออ คิดว่ามีคนเดียวเหรอ ผมคิดว่าโอ้ยนี่ไงเขามีเหมือนกัน ผมคิดว่ามีทั้งห้องนะคิดว่ามีทั้งห้องนะ เออใครจะกดก็กดนี่ นี่โนนเอ้ยใครชื่อโนเนมเฮ้ยเดี๋ยวผมปักธงเลยใครมาตีหัว ปักธงไปหนึ่งที เช่ามาเท่าไหร่ ไม่แพงครับถามว่าดีไอดีเช่าอีกละอ่ะรอบนี้ผมตามน้ำไปเดี๋ยวละกัน <laughs> ลาดเจ้าแต่ทำทรง ผิดเหรอ ผมผิดแล้วเนี่ย อันนี้ผมทำทรงผมผิด สมเพศ ผมผิด ใช่ไหม ไม่ผิดเท่เออจริงไม่ผิด ไม่ได้ตึง ผมผิดใช่ไหมที่เช่าอ่ะ <laughs> โอเค ไม่ผิดเอ้าสรุปผิดหรือไม่ผิด ก็เท่ก็เท่นี่เป็นไงมีคนชงด้วย น่ารักเกินผิดเอาผิดหรือไม่ผิดเอาผิด ก็ผิด ไปละ ไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่า <laughs> แล้วเขาตามผมมาทำไมเนี่ยมาทำไม ตามมาทำไมเนี่ย โอ้ ตามมาดูของเช่า ปาด โอเคเขาตามมาดูของเช่าไปดีกว่า <laughs> แหมมีคนตีหัวด้วยห้องนี้มาครับเดี๋ยวเราเข้าไปในโซนฟรีสไตล์ของเราเลยดีกว่าครับโอเคเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหสิบสี่คนภายในห้อง เฮ้ย ตรงนี้ก็มีสายเติมอ่ะตรงนี้สายเติมอ่ะเฮ้ยนี่ สายเติมเจอสายเติมเฮ้ยเขาย่อให้ได้ แล้วผมให้หัวใจเขาล่ะ โอ้ยกดหน้าข้างหลังเนี่ย เอ๊ แฟนกูเอ้าแฟนกันเหรอ ขอโทษ แฟนกันจริงปะเนี่ย เขาน่าจะเป็นแฟนกันนะแฟนกันเฉย เสียดายว่ะ ว่าเขาไม่ใช่แฟนกันนะ เอาเอาเดินไปเดิน แก๊งตีไก่ปะเนี่ยนี่ดึงดาวให้ดูได้ป่ะเขาอยากจะโชว์ท่าให้ผมดูปะเนี่ยมีของมีของ ขอขอโทษแล้วก็จบไปสิเออผมก็ขอโทษแล้ว แฟนนายแอดเรามาด้วย มายุ่งอะไรกับ <laughs> ยังไม่จบ เดี๋ยวบอกกัน <laughs> งั้นขอได้ไหมผมปั่นไว้ก่อน ฮะอะไรเก่งนอนหนึ่งหนึ่ง <laughs> ก่อนนอน โอ้โห อยากได้ <laughs> เราดูแลได้ดี ดี เฮ้ยเดินติดอ่ะเดินติดอ่ะนี่โชว์ท่าใหม่ เนี่ยท่านี้ เอาตัวเองให้รอดก่อน
Trigger and master slang and master sing just like a pussy
ยิ้มเลย
Get to my groove, I make
แต่หัวเขาเมื่อกี้ยิ้มเลย
Shadow
นี่เป็นไงผมเดินอยู่กับที่แหละ ธงใครอ่ะ ปากอ่ะปากดี ปากดีอ่ะปากดีอ่ะ ร้อนเหรอเอา เอาน้ำ ไหม ร้อนเหรอเอาน้ำไหม โอ้โหยังอยู่โก้อยู่เลยแแล้ว ไงอ่ะโอ้ยมีปักธงด้วย
Wow!
มีคนที่ปักธงอ่ะ <laughs> ยังอยู่โกอยู่เลยโอ้โหโดนโดนเหยียดว่ะโดนเหยียดว่ะหนัก หัวนายเหรอเออหนัก <laughs> หนักหัวนายเหรอเน่ เอ้ยเดี๋ยวโชว์ก่อนไอ้ไก่เอ้ยโอ้ นี่โชว์ท่าปืนไว้กันครับ พูดเป็น คำเดียวอ่าพูดเป็นคำเดียวเหรอ นี่โชว์โชว์โชว์ของโชว์ของ โชว์ของหน่อย โอ้โห ด่าตัว เอ้าไปซะละไปซะละเมื่อกี้ไอ้ควายโง่สวัสดแล้วก็ไปโอ้โหเหลือแล้วหาย <laughs> หายเฉย แหมกลับมาเลื้อนซะหน่อยเมื่อกี้เจอปั่นไปนิดเดียวไปแล้วนะ แบบด่ายับอ่ะด่าหมดอ่ะวันนี้เขาคือใครอ่ะ อินดี้ช็อตโอ้มีปักธงได้ไม่ธรรมดาแต่ไม่ได้เปิดแรงนะครับผมก็ลืมปิดแรงนะจริงๆก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับมาครับเข้ามาในโซนฟรีสไตล์เอ้ยห้องเมื่อกี้ลืมกระเป๋าแหมลืมกระเป๋าตลอด ว่าแล้วผมต้องมีลืมสักห้องแหละที่ได้ช็อตน่ะปุ๊บลืม เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในโซนฟรีสไตล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมโชว์ท่าเลยดีกว่า ห้องนี้สาวเยอะด้วยแฮะ สาวสายเติมได้ป่ะ มิ้นโกโกวาโอเค เดี๋ยวนี้ไม่มีบอยเอะแล้วนะมีโกโกวาแทน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหนุ่มมาดูอ้าวอ้าวมาเดินชน เฮ้ยแต่แต่งตัว ตึงเหมือนจีเดี๋ยวเดี๋ยวใครเนี่ย เขาให้หัวใจผมได้ป่ะ นี่ผมโชว์ท่าให้เขาดูก่อน สาวชอบ ปักธง โอเคปักธงเลยนี่ ปักธงเลยเขาบอกปักธงเลยไง ปักไปเลยสิครับรออะไร <laughs> คนชอบเลย <laughs> สาวชอบอ่ะเฮ้ยมีปักธงเหมือนกัน เฮ้ยมีปักธงเหมือนกันน่ะนี่สาวชอบผมขาวสักทองสาวชอบชอบเราเหรอ <laughs> เฮ้ยอ๋อผมเอาท่าออกแล้วนะครับเอาเป็นท่านี้มาแทน ไง เฮ้ยหน่วงอะไรวะเนี่ย เหมือนมีคนกดท่ารัวๆเลย ชอบธง <laughs> คนนี้ขำเลยคนนี้ขำเลย หัวจะปวด <laughs> นี่ไง นี่ไง แอ็กเหรอ แอ็กเหรอ มีคนรอปลา นี่ไง เอาหมดแล้ว หยอกหยอก พอโทรศัพท์ค้าง หยอกหยอกชอบทั้งสอง รักเลยแบบนี้ นี่ เอ๊ปักธงว่ะ เย็ดเข้มงไทย โอ้โห แหลกมากอ่ะ เหมือนมีคนกดท่าอยู่เลย ตอนนี้ใครกดท่าวะเนี่ย โคตรหน่วง ดูดิ คอมจะระเบิด นี่เอาปักปักธงหน่อย นี่ เดี๋ยวนะหน่วงจัด ไปดีกว่า โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะผมก็จะปิดคลิปแล้ว <laughs> สาวตามมา อ่าปิดคลิปทุกครั้งนี่คือสาวสาวเดินตามทุกคลิป โอเคครับ ขอรหัสได้มั้ย เกินปุยมุ้ยอ่ะ เกินปุยมุ้ยโอเคครับหวังว่าเพื่อนๆชอบกันนะครับ อยากลองเล่น ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกับน้องคนนี้ แล้วก็สักทองอีกคนนึงนะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับคอมเมนต์เดี๋ยวผมมาทำให้ครับ หน้าทองจัดอ๋ออันนี้ไม่ใช่หน้าเงินนะอันนี้หน้าทองโอเค ไว้เจอกันจุ๊บๆเพื่อเธอครับ